กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านรอบรองชนะเลิศ สนับสนุนโดยบัตรกดเงินสดยูเมพลัส ชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาติน 7-Eleven Oppo Miller 5 ผงซอสหอยนางรมตราทิพรส น้ำหอมปรับอากาศเดลิเฟรช
ต้องตัดสินแล้วนะฮะว่าจะเป็นทีมใดนะครับที่เข้าไปมีสิทธิ์ลุ้น1 ล้าน
รอชิงเลย
และคะแนนของน้องพี่จังจากจังหวัดเชียงราย คือ
เต็ม 1,000 คะแนนนะครับกรรมการมีคนละ200 คะแนน มาแล้ว
974 คะแนนนะฮะ
ถือว่าเป็นคะแนนที่สูงครับมาถึงฝั่งสมุทรสาครคะแนนที่เราต้องทำก็คือ
ประมาณนั้น
960 เข้าไปรอชิงเลยคะแนนของน้องมดจากสมุทรสาครคือ
960นะฮะต้องการครับ
960 ขึ้นไปครับ จะได้หรือไม่ได้จะชิงหรือไม่ชิง จะถึงหรือไม่ถึงนี้นะ
975 ฮะ
900 เพราะฉะนั้นจังหวัดที่เขาไปรอชิงชนะเลิศแน่นอนแล้วครับสมุทรสาครครับ คู่ชิงได้ไปแล้วหนึ่ง
ครับ
อีกจังหวัดที่จะตามมาระหว่างเชียงใหม่เจอกับสมุทรปราการติดตามได้อังคารหน้าครับในกิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าเชียงใหม่ปะทะสมุทรปราการ
เรารักกันไม่ได้ รักกันไม่ได้
ไม่ขอยอมแพ้ในความยากจน กัดฟันเลี้ยงลูกสี่คน
เราดูเขามันไม่ใช่แค่นักร้องเด็กๆอ่ะผมดูเขาเป็นนักร้องมืออาชีพอยากจะให้ด้วยกันทั้งคู่อ่ะ
หลังละครจบ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับครั้งหน้าเชียงรายจะกลับมาแน่นอนครับ
เชียร์พวกเราสมุทรสาครให้ได้เป็นแชมป์ด้วยนะคะ